มาหาสมบัติกันดีกว่า การทำธุรกิจก็เหมือนการหาสมบัติจะดีมากหากมีแผนที่
จะ
และมันจะยิ่งหาสมบัติเจอได้ไวมากขึ้น หากมีคนนำทางดี แต่การทำธุรกิจมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จแบบนั้นเพราะไม่มีคนคอยมาบอก
เพราะ
มาชี้แนะแนวทางแห่งความสำเร็จ แต่ธุรกิจทอถุงมือกับชินะซัพพลาย เราคอยแนะคอยบอกให้ถึงจุดหมายได้เร็วขึ้น นั่นไม่ใช่เพราะเราดีอะไรมากมาย แต่เพราะผลประโยชน์ร่วมกัน เมื่อเราเดินทางด้วยกัน ประโยชน์เกิดร่วมกัน แน่นอนเราต้องช่วยสุดความสามารถ วันนี้ทีมช่างชินะซัพพลาย เดินทางส่งและติดตั้งเครื่องจักรทอถุงมือ ให้ที่บ้านคุณฝนรัตนาที่ระยอง เพื่อเริ่มธุรกิจทอถุงมือกับชินะซัพพลายค่ะ ทางชินะซัพพลายต้องขอขอบพระคุณคุณฝนและแฟนมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจและร่วมธุรกิจกับเรา โชคดีมีชัยค่ะ ทอถุงมือกับชินะซัพพลาย ทำง่ายๆที่บ้านไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้ ฝากด้วยนะคะ